วันที่ 17 ตุลาคม 2566 นายพีรยุทธ เหมาะพิชัย ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลม-กิ่วคอหมา มอบหมายให้ นายกฤษฎากร ก้อเฝือ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 4 และเจ้าหน้าที่ ประชุมพบปะเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน ในเขตฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 4 พื้นที่ตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำของเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมา การบริหารจัดการน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูฝนข้าวนาปี ประจำปี 2566 และกำหนดพื้นที่ส่งน้ำตามรอบเวรการส่งน้ำ พร้อมรับฟังความต้องการการเพาะปลูกพืชของกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน สำหรับนำไปเป็นข้อมูลวางแผนการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับความต้องการการเพาะปลูกพืชของเกษตรกร ในการนี้ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลม-กิ่วคอหมา ได้ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือเกษตรกรใช้น้ำอย่างประหยัดรู้คุณค่า และใช้น้ำชลประทานตามรอบเวรการส่งน้ำของเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมาอย่างเคร่งครัด อาศัยน้ำฝนเป็นหลัก เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด ลดความเสียหายต่อผลผลิต และลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งต่อไป โดยมีนายอำนาจ แข็งแรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ห่ม นายเรือง ปะธงชัย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ห่ม นายเสกสรร สุรินโท ผู้ใหญ่บ้านฮ่องลี่ หมู่ที่ 5 และนางบางแก้ว มีเสียง ผู้ใหญ่บ้านม่วง หมู่ที่ 11 ตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง และเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทาน เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ บ้านฮ่องลี่ หมู่ที่ 5 ตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง